สาวๆกันนะคะวันนี้แบบว่ากับ คุณผู้ชม วู้ เลิศเกินคุณผู้ชมสาวๆมาถึงกันแล้วนะคะ สาวๆมาถึงกันแล้วคุณผู้ชมฉันบอกเลยว่าโอ้ my god ว้าวอิซาเบลล่า อิซาเบลล่านะคะคุณผู้ชมเลิศ อิซาเบลล่าไฮ เออตบตุกละหนึ่ง อันนี้ก็เป็นสาวๆ top สิบ Miss Grand International นะคะคุณผู้ชม โอ้ my god สุดๆค่ะสุดๆอิงฟ้าก็มานะคะอิงฟ้าของเราก็มาเนาะคุณผู้ชมอิงฟ้าก็มาเลิศเกิน โรโบต้าโรโบไซคุณผู้ชม โรโบต้าโรโบต้าจอยมากโรโบต้าจอยมาก อ่าอัพสตอรี่ละ อ่า อยู่กันที่ เราอยู่กับสาวๆนะคะไฮ เออเห็นไหมล่ะคุณผู้ชม คนสวยจึ้งมากแม่สุดๆสุดๆคุณผู้ชมสวยจึ้ง สวยจึ้งสวยทุกคนเลยค่ะ โอ้ my god แอน จูลี่ แอนเจลิน่าจูลี่ แอนเจลิน่าจูลี่ hi hi โอ้ my god สวยมาก อ่า เลิศเกินเห็นไหมล่ะคุณผู้ชม
สวยทุกคนจริงๆค่ะ แม่ก็สวยนะคะ แม่
อ่า
แม่ก็สวยนะคะ
เห็นไหมล่ะ
หลุยตัวตึงครับ
เห็นไหมล่ะคุณผู้ชม อิงฟ้านั่งอยู่ตรงนั้นนะคะเออ เออโรโบต้าจอยมากโรโบต้าจอยมาก
วันนี้ทุกคนเต้นแบบว่าสนุกแน่นอน Welcome everyone.
สด
Tonight is gonna be so much fun. You will see all of our
เอ อ
แสงในนี้นะคะเลยทำให้
อ่ะคุณผู้ชมพูดเสียงดังๆไหม
ลิขสิทธิ์ป้าดี
อ่ะคุณผู้ชมนี้นะคะโอ้ my god
คุณลูกนางบอกว่าอะไรบ้าง
อ่า อิซาเบลล่า so beautiful เอาแม่จะไปแล้วเหรอ เอาเดี๋ยวแป๊บนึงแม่ สามนาทีเอง แม่พี่กี่นาทีแล้ว อ่า สุดๆ อิซาเบลลา อิซาเบลลา ฮาอิซาเบลลา เออพีทสาวพีท สาวพีทอิงฟ้าสวัสดีค่ะ อ่า เห็นไหมล่ะคุณผู้ชม สุดๆบรรยากาศตอนนี้นะคะคุณผู้ชมสุดๆเออ คนที่นั่งรอสุดท้าย
Are you ready?
Czech Republic Czech Republic
เต้นยับแน่ๆถ้าถูกใจนะ
เอาละครับและในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มงานกันแล้วนะครับรบกวนพี่สื่อมวลชนแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับเดี๋ยวประจำที่ได้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มสำหรับนะครับกิจกรรมของเรานะครับในช่วงการสักครู่หนึ่งนะครับ
อ่าปะ อ่าคุณผู้ชมเดี๋ยวเขาจะเริ่มงานแล้วเนาะ
และขอแจ้งสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรตินะครับรวมถึงผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับเราจะนะครับให้ ท่านอิ่มอร่อยกันตลอดทั้งค่ำคืนนี้ได้เลยซึ่งท่านสามารถนะครับขึ้นไปตักอาหารบริเวณด้านบนนะครับแล้วก็สามารถลงมา
คุณผู้ชมเมื่อกี้นะคะเราเห็นไปแล้วเนาะเน็ตกระตุก
enjoy ด้านล่างได้นะครับ
เน็ตกระตุกหรอคุณผู้ชมเน็ตกระตุกหรอ
และในตอนนี้ เดี๋ยวให้พี่ๆประจำที่กันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตเข้าสู่ช่วงพิธีการทักทายกันสักเล็กน้อยนะครับ
เน็ตกระตุกหรอคุณผู้ชมคนมันเยอะเกินอ่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านมากนะครับที่
อ่ามามีเทเลซ่านะคะมามี
ร่วมสำหรับการ farewell นะครับกับ Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง
เทเลซ่า
ของเรานะครับทั้งสิบคน
มามีเทเลซ่า ดูหนาแน่นสุดๆค่ะคุณผู้ชม
และตอนนี้เดี๋ยวขอให้พี่ๆสื่อมวลชนนะครับเดี๋ยวขยับไปประจำที่ได้นิดนึงนะครับเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงพิธีการสักเล็กน้อยนะครับ
หนาแน่นสุดๆค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปประจำที่ข้างบนก่อนเนาะคุณผู้ชมเนาะ มาคุณผู้ชมเดี๋ยวเราขึ้นมาข้างบนกันนะคะว่ามันจะจึ้งมันจะโอ้โหมันจะว้าวมันจะอะไรขนาดไหนเนาะคุณผู้ชม มาคุณผู้ชมปาเราไปทัวร์กันค่ะเราไปทัวร์กันนะคะว่าข้างบนนี้มีอะไรอะไรยังไงบ้างเนาะคุณผู้ชม โอ้โหเรามาดูกันค่ะคุณผู้ชมว่ามีอาหารอะไรบ้างเนาะ สุดๆคุณผู้ชมใครดูแล้วหิวขอโทษด้วยนะคุณผู้ชมต้องหาอะไรกินละ
ขอให้ทุกคนอยู่กับเราก่อนนะคะ
เออดูของกินของอะไรแบบเลิศ แบบเลิศแบบอะไรนะคุณผู้ชมเนาะสุดๆ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะให้ดูโต๊ะที่เรานั่งนะคุณผู้ชมว่ามันว้าวมันตึ้งมันอะไรขนาดไหนเนาะคุณผู้ชมมันว้าวมันซ่ามันอะไรขนาดไหนเนาะคุณผู้ชมเนาะเออมี ภาพรวมสุดๆโอ้ my goodness ภาพรวม เน้นภาพรวม เออ ขอบคุณค่ะเออ คุณผู้ชมจะให้ดูวิวให้ดูอะไรให้ดูบรรยากาศมันเวอร์มันวะโอ้แม่แมมบี้สวยมาก
เออ
ค่ะ
thank you very much
แม่แบมบี้สวยจังเลยแม่แบม
เออ you're welcome
เออ
บี้สวยจังเลย
เออเห็นเรา
สร้างหนึ่งตำนาน
เห็นไหมล่ะคุณผู้ชม
ไหนเล่าซิเมื่อกี้ไปคุยอะไรกับอีควีนบ้าง
ไปเมาส์กับอิซาเบลล่าค่ะ
อ่ะ
ว่าอะไรอีก
เนื่องจากว่าเราเป็นเพื่อนรัก เป็นเพื่อนรักกัน
ทำไมเคยรู้จักกันมาก่อน
ไม่คือหนูอ่ะเคยสัมภาษณ์นางตั้งแต่ตอนนางเป็นมิสอัลโตกาฟาซาว
อ่า ค่ะ
อัลโตกาฟาซาวก็คือเป็นแคว้งหนึ่งในบราซิล
ของบราซิล
แล้วคือก่อนที่นางจะเป็นมิสบราซิลใช่ไหมมิสแกรนด์
เออ อ่า
ก็คือเป็นจังหวัดของในบราซิล
บราซิล ใช่ตั้งแต่นางเป็นมิสแกรนด์จังหวัดอ่ะฟิฟิล
อ่า ค่ะ
อืม
จนแบบว่านางมาประกวดมิสแกรนด์บราซิล
เออ
ค่ะ
ตอนนั้นนางไม่ได้เป็นที่หนึ่งนะ
เออ
นางเป็นเต็งเต็งสาม
หน้าแดงมากอีดอก
อ่าเต็งสาม
นางเป็นเต็งสามใช่ แล้วตอนนั้นน่ะก็คือแต่พวกหนูอ่ะในเพจก็คือคุยกันว่าหน้าอย่างเงี้ยยังไงก็มง เพราะพูดได้ไหมว่ามันมีทีมงานเบื้องหลังอีกของบราซิลที่จะเอานางไปประกวดอีกเว
เออ เออ
อ่
เออ
ก็คือถ้าตุ๊บแกน่ะเขาจะดึงนางไป
า
ไปแน่นอน
ประกวดไปแน่นอนไปแน่นอน
ค่ะ
แต่ประเด็นคือนางรันได้ไง
นางด้าแล้วมงใหญ่อีก
วันนั้นน่ะก็คือนางจับมือกับเต็งหนึ่งเต็งสามจับมือ
เลิศ
อ๋อนางเต็งสาม
กับเต็งหนึ่ง
อ่า
หรอ
นางเต็ง
นางเต็ง
หน้าอย่าง
สามนาง
สาม
นี้เต็งสามอะไรก่อน
ไม่ได้เต็งหนึ่งนางไม่ได้เต็งหนึ่งตอนนั้น เพราะว่าอ่ะตอนเมาส์ตอนหนูสัมภาษณ์นางอ่ะยอด follow นางใน ไอ จีอ่ะหมื่นหนึ่ง
สามเออหมื่นหนึ่ง
อ่า
หมื่นหนึ่งอยู่เลย
ค่ะ
ตอนนี้อีดอกจะล้านแล้ว
เออ
ว่าก็ว่า
เออ
เออ
ดีใจกับนางไหม
ก็พบพวกหนูเชียร์มาตลอดพี่ เพราะว่าขนาดนางเต็งสามมารู้ว่าหน้าอย่างเงี้ยยังไงก็อินเตอร์ที่หนึ่ง
เออ
ก็คือเพราะว่าตอนนั้นนะมันคงหน้าคล้ายกันจะมีนี่ออสเตรเลีย
ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่แบบคุ้นๆ แล้วก็ตอนนั้นก็คิดเลยว่ายังไงก็มงแน่
แล้วเราไปอินไว้นางมาไลฟ์สัมภาษณ์ยังไงแล้ว
ตอนนั้นอะไม่แค่ส่งข้อความไปเลย
เออ
แล้วไม่ยิงอะไรเลยตอบ
ค่ะ
เมาส์ก่อนเลยปะ
เราเลย
ส่งไปอะเต็งสามกับเต็งหนึ่งส่งไปอะอินไว้อะสองคน เต็งหนึ่งไม่ตอบนางตอบคนเดียว
ค่ะ
จริงเหรอ
วายเลิศ
ใช่ ตอนนั้นเต็งหนึ่งไม่ได้ตอบนางตอบคนเดียวก็เลยได้สัมภาษณ์นางคนเดียวที่
เออเออ
อ่า
เฮ้ย สัมภาษณ์บราซิลตอนนั้นอะจังหวัดประมาณสามจังหวัด
ค่ะ
เชิญไปสี่
เป็นนางคือหนึ่งในนั้น
ใช่แล้วนางคือหนึ่งในนั้นสุดท้ายนางก็มง แล้วก็
ได้เป็นอะไรจำไม่ได้อ่ะ
พอมง นี่จะบอกให้เอ speech นางอะที่นางพูดตอนมงในบ้านอะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เป็นคนเช็คให้
อ๋อเหรอ
เลิศ
ใช่ นางก็ส่งมาแบบ ที่จะไปพูดอ่ะ ถูกไหมก็เลยแบบโอเคอ่ะเดี๋ยวเช็คให้
ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็เลยเช็คสุดท้ายนางก็พูดพูดภาษาไทย
อ่า
ประกวดในบ้านนะบราซิล แต่พูดภาษาไทยหมดเลย
ไว้
จริงเหรอทำการบ้านเวอร์
ใช่ ทำการบ้านพูดภาษาไทยหนึ่งนาทีอ่ะเขาให้พูด
ค่ะ
speech หนึ่งนาทีนางพูดไทยหมดเลยหนึ่ง
เก่ง
หรอ
นาที
มาก
เลิศนะ
ใช่แล้วก็สุดท้ายก็มงก็ส่งมง
มือแป๊บนึงวันนี้ location live เราดูหรูหรามากเลยเนาะ
เวอร์เนาะ
อ่ายังไงแม่
บรรยากาศคือแบบ
ไม่แล้วเรา background อ่ะคือเวอร์สุดนะ
คือคือ cap ไปเลยนะคะคุณผู้ชม
เวอร์สุด อ่า
ไม่แม่วันนี้เราให้ซีนอันนี้ เราให้ซีน background เราไม่ให้ซีนหน้าตัวเองเพราะหน้าร้อนลมอยู่
เออ
เออ
แล้ว
เอออ่ะแล้วไงต่อเสร็จปุ๊บนางเข้าคอหน่อยค่ะ
ผมเพิ่มอะไร อ่ะเสร็จปุ๊บ
เอาปะเอาปะเอาก่อน
น้ำน้ำ
ได้ค่ะ
แล้วเสร็จปุ๊บนางเข้ากองใหญ่
น้ำอารมณ์เหรอคะ
เสร็จปุ๊บนางเข้ากองใหญ่มงในบ้าน คราวนี้นางก็เตรียมตัวคราวนี้นางก็เตรียมตัววุ่นวาย
ขอบคุณค่ะแม่
นางก็ทักมาให้เราสอนภาษาไทยให้
เออ
แล้วก็สอนเอาเวลา
เออ
นางก็จะให้เราอะสะกดเป็นภาษาคาราโอเกะ
อ่า อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึงขอขึ้นปกนะคะ ว่าตอนนี้ฉันอยู่กับเบื้องหลังอิซาเบลล่าเท่านั้น
เบื้องหลังเบื้องหลังอิซาเบลล่าว้าว
อ่า
เออ exclusive สุด
เอออ่ะเสร็จสร็จปุ๊บแล้วไงต่อ
คนปั้นคุยหนอ อ่ะเขาเนี่ยนางก็ให้เราเขาเรียกไงเหมือนแบบว่าทำนู่นทำนี่ให้แบบเป็นภาษาไทยคาราโอเกะนางจะได้อ่านง่าย
ขอบคุณค่ะ สวยอ่ะ
พอคราวนี้ก็นั่นแหละใกล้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 ถึงปุ๊บ
ค่ะ
เออ
ไอเพจเราอ่ะก็จะมีเหมือนแบบโปรแกรมการสัมภาษณ์นางงามต่างประเทศ
เออ เออ
อย่าง top สิบเราสัมภาษณ์ไปสี่ใช่ปะ
อ่า อ่า
ก็โคลอมเบียอะไรก็สัมภาษณ์หมด Czech Republic อะไรเงี้ยแต่นางอ่ะเป็นคนเปิดคนได้ได้ค่ะ
เอาน้ำป่ะ อ่าแล้วไงต่อ
งานแกคือนางเป็นคนแรกที่เราสัมภาษณ์แล้วนางก็เป็นคนปิดท้าย ก็คือเชิญนางมาสัมภาษณ์คนสุดท้ายประมาณแบบยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด September September เดือนอะไรฮะกันยา
กันยายน
ยี่สิบเจ็ดกันยาแล้วก็จบที่นางเลย แล้วตอนนั้นก็คิดเลยว่ายังไงก็มงแต่ตอนนั้นกระแสนางในไทยยังไม่ดังนะ
ใช่ไหม ใช่ใช่
ค่ะ
ยังไม่ดังเลยตอนแบบประมาณต้นเดือนตุลานางเพิ่งมาดังตอนชุดว่ายน้ำ
ใช่
อืม
ที่แบบบูมเลยอ่ะชุดว่ายน้ำ
พี่อยากไปเห็นนางตัวจริงคือพี่ดู prelim จบที่ไทยใช่ปะ
อ่า
อีกวันหนึ่งพี่บินเลยพี่อยากเห็นนางตัวจริงว่ามันยังไงบินไปถึงปุ๊บเจอนาง
แล้วเป็นไงประจักษ์
ได้ค่ะ จะจะเดินยังคะพี่ จะเดินยัง โอเคเสร็จปุ๊บ
อ่า
แล้วเรายังไงดี เราลงไปเดินไหมหรือว่า
หมายถึงเดินแฟชั่นเดินโชว์เดินแบบ
เดินเดินแบบ walk walk อะไรแบบเนี้ยอ่ะเสร็จปุ๊บแล้วไงต่อ
อ่ะเสร็จปุ๊บคราวเนี้ยก็คิดแล้วว่ายังไงก็มงแน่
ค่ะ
จนกระทั่งแต่กระแสไทยอ่ะก็ยังไม่มา ตอนแรกก็เลยงงว่าเฮ้ยหรือว่าแบบเขาเรียกว่ามันจะไม่ขึ้นเข้าใจไหมพี่บางคนอะมันไม่ขึ้น
เออเออเออ
อืม
สรุปพอรอบชุดว่ายน้ำเท่านั้นแหละบราซิลมาที่หนึ่งเลย
เออ
คนให้โพลกันอ่ะบราซิลบราซิลเนี่ยคิดแล้วยังไงก็มงแน่
เลิศ
ตอนนั้นคิดเลยว่ายังไงบราซิลก็มงขอเราเชียร์อิงฟ้านะ
ค่ะ
อันนี้ก็ disclaimer ก่อน แต่เราดูภาพรวมว่าอิงฟ้ายังไงก็มาอยู่แล้ว
เออ
แต่ยังไงบราซิลอ่ะคือถ้าถ้าฝั่งนู้นอ่ะบินมายังไงบราซิลก็คือยืนหนึ่ง
พี่วินเลิศเกิน
สรุป ก็ไม่ต้องสงสัยแม่ ก็ไม่ต้องสงสัยก็ตาม
เออ
แต่นางก็คืออย่างที่อิงฟ้าบอกแหละว่าตอนที่จับมืออ่ะอยากให้นางงงเพราะว่านางไม่พลาดเลย
ใช่
เราก็เห็น
นางไม่พลาดเลย แม่นางเต็มตัว แม่คนอะไรก่อน ภาษาไทยคือต้องเป๊ะอะนางนางบอกอย่างเดียวว่า ยังไงก็ได้ภาษาไทยอะขอแบบ ขอต้องเป๊ะอะนางบอกว่านางต้อง train ภาษาไทยให้มันเพราะนางบอ
เนาะ
อืม
กว่าคนไทยอะน่ารัก
มีต้องเป็นปีอยู่แล้วคนไทยน่ารัก
เออนางบอกว่านางอยากคุยรู้เรื่องเมื่อกี้นางไปเจอหน้านางนางบอกเลิศเลิศพูดเลย
นางรู้จักนางจำหน้าเธอได้ปะ
นางจำได้นางเรียกเรา
แล้วนางคุยกับเรา
นางเรียกว่าเจมเจเจ
อ่า
เพราะนางเรียกจอเจมยากจอเจมมันยาวนางเรียกเจ
เออ
ค่ะ
เจ
นางนางคุยกับเธอว่าอะไรบ้าง
ใช่นางเมื่อกี้เข้าไปคุยกับนางนางก็บอกมานี่นางก็ถามว่าไปไหนมา ก็เลยบอกว่ายุ่งแบบว่าเรียนอะไรอย่างเงี้ยไปเรียนมา นี่ก็เลยโชว์ว่ายืนให้ดูบอกว่า
ยูนิฟอร์ม
เนี่ยเออเนี่ยชุดเป็นนักเป็นนักศึกษานางก็บอกเออน่ารักมาก แล้วแล้วแล้วนี่ก็เลยบอกว่าเนี่ยบอกแล้วบอกตั้งแต่ตอนเป็นอา
เออเออ
บอกตั้งแต่ตอนเป็นมิสแกรนด์จังหวัดแล้ว ว่าถ้าเข้าอินเตอร์อะถึงมงแน่นางก็บอกว่า นางก็บอกว่านางก็เชื่อใจในเขาเรียกไงนะหนูมาตลอดแล้วแบบว่าเออก็แบบว่าขอบคุณที่แบบ
เอาละ
ขอบคุณที่เขาเรียกว่าไงเราก็แบบว่ามองเห็นนางตั้งแต่แบบ
ตั้งแต่แรก
ไม่มีใครเอาอ่ะเออแบบตั้งแต่ไม่มีใครเอาเลย
แล้วนี่เคยตัว เคยเห็นนางตัวจริงครั้งแรกปะ
ไม่อันเนี้ยครั้งแรก
ว้ายเป็น
อาย
อันเนี้ยครั้งแรก
ไงอ่ะเป็นไงบ้าง
ประจักษ์จบ
ประจักษ์เนาะ
จบ
ประจักษ์ประจักษ์
สมมง
พูดตอบเมาต่อไม่ได้
คือ
สวยสวยสวยแล้วจบ
พูดมาอ่ะ
อ่าจบแล้วจบ
ก็คือน่ะ ก็คือนั่งกันสิบคนก็ประจักษ์จบ
เออเออเห็นปะล่ะ
เออ ไม่ไม่มีล็อกไม่มีอะไรอ่ะ เพราะว่ามันภาพรวมมาอีดอกนาง
เออ ภาพรวมเมเนจี้เท่านั้น
เออนางให้ภาพรวมสุด
ค่ะ
สร้าง feel สร้าง
อุ้ย
feel
เธอตอนนี้เราอยู่ข้างๆเป็นไอคอนสยามแล้วนะ
วายคุณผู้ชม
พูดไปปะ
มีน้ำพุมีอะไรแก
อ่ะแนะนำตัวให้คนรู้จักหน่อยเร็วเผื่อเธอไปเวอื่นอะไรอีก
อุ้ยแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าเออ
ก็
ค่ะ
เออ
ชื่อจอเจมส์นะคะ อาจจะหลายคนอาจจะเคยเห็นหน้า
อุ้ย
ก็คือถ้าเห็นหน้าในแบบเบื้องเล็กก็คือเป็นพิธีกรมหาลัยธรรมศาสตร์ค่ะเป็น
อ่า เออเออ
อ่า
พิธีกรแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แต่ถ้าแบบ
เป็นลูกสาวเป็นรุ่นน้องยี่ขิงหรือเปล่า
ใช่เป็นรุ่นน้องพี่ขิง
เออ แล้วไงต่อ
ใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็พูดถึงพี่ขิง พี่ขิงก็เป็น Miss Fabulous Thailand
อ่า
แต่ปีนี้เนี่ยของประเทศไทยอ่ะเราจัดเป็นภาคก่อน
ภาค
แล้วจะมีบางภาคที่ส่งตัวแทนเลย เช่นภาคใต้
อ่า อ่า
แต่ของกรุงเทพอ่ะก็เป็น
จัดบ้านขี้เมาจ้ะ
ลูกสาวลูกสาวบ้านนางงามขี้เมาค่ะบ้านพ่อเอื้อใจ
เออ
top อะไรคะ
กล้า กับแม่เอม top สิบสาม
top อะไรคะ
top สิบสามค่ะ
อ่า
อ่า อ่าโชว์หน่อยว่า
ใช่
ตอนเนี้ย so many เอ่อ international fan watching you right now so
เออ อุ้ยก็ thank you so much everybody for ha- you know having been supporting me all the way and I
เออ
อย่า
just only I I know that you guys really love me so much and have
อ่
เออ
given me
า
so much love and support. I'm really grateful for that. And you know I'm gonna be having so many more projects coming up,
อ่าฮะ
you know, including beauty pageants, my school English teaching program, and I'll be, will also be flying to Spain in the next year.
อ่าฮะ อ่าฮะ
So I'll be probably I'll be having a page, you know, describing about my life, you know, representing myself as a human being.
อ่า
And if you are interested in, you know, who I am as a human being, anyways, you know, just go support me,
Where อ่า
you know, via I G, my I G,
อ่า โชว์ไอ จี
aka นะคะ underscore จอเจมก็ฝากกันด้วย
เออ อ่าฝาก
เนาะ ถ้า
The next beauty pageant what you want to do
นะคะ To attend,
อ่า
um, I think, you know, because I have some sponsor reaching me out about, you know, the Miss Tiffany, but this year there are
อืม
What
so many things, like I have too much going on, so I didn't ha- really have much time to prepare myself for the Tiffany, but I'm, I think I'll be joining the Tiffany sooner or later.
เออ
เออ
That's I, I can't guarantee you when I'm gonna be attending, but sooner or later, Tiffany is definitely coming up. And but for now, if I have a chance, you know, if there's ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
อ่า
I mean, I can probably uh, Miss Surgery.
Century surgery uh, yeah yeah เออ
Yeah, surgery, Miss Surgery Thailand. Next year, I'll, I'll probably do that.
โอเค you
I'll probably do that.
บอกเลยว่าหมอนนก maybe see เออ
มอนแม่ แม่เลยค่ะ
เออเออ
พร้อมค่ะ
เออเออครูเจนด้วยครูเจนด้วยเร็วๆครูเจน
มาเลยมาเลย เออสวัสดีค่ะ คุณเจนค่ะ
เอ
เอ
แม่หมอนก
อ
อ
หนูพร้อม
อ่ะขออีกคำถามสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปแพ้อ่ะมี
หนูพร้อม
tattoo ไม่ค่อยได้
อ่าอ่า
อ่ะ what you อะไรพูดภาษาไทยอยากพูดอะไรกับเขาคะ
อ่าให้ให้พูดใช่ไหมคะ
เออ
คือเรื่อง tattoo เนี่ยเป็นเรื่องปัญหาที่ละเอียดอ่อนในเขาเรียกไงปัญหาเชิงลึกทางสังคมในประเทศไทยเนื่องจากว่าภาพลักษณ์ที่มันส่งออกมา
เออ
ส่วนใหญ่มันจะมาจากเชิงใน
เออ
เชิงในก็คืออาจจะมาส่งผ่านในคุกบ้าง
เออ เออ
หรือบุคคลที่ อาชีพสีเทา แต่เจมมาส่วนตัวเจมเป็นคนที่มีรอยสักเยอะมาก
อืม
และเจมก็มองว่าสังคมไทยอ่ะ โดยเฉพาะในวงการนางงามควรจะมีความเปิดกว้าง
ไลฟ์กองไลฟ์
เกี่ยวกับผู้หญิงที่มี
เออ
รอยสัก เพราะว่าเข้าใจป่ะว่าคนสุดท้ายแล้วว่ามันจะสวยอ่ะ มันสวยเออว่าคน
อ่า
เออ
มันจะสวยมันสวยไม่ว่าจะมีรอยสักไม่มีรอยสัก
มันไม่เกี่ยวกับรอยสัก
คือเจมอย่างเจมเนี่ย ไอเอล แปดจุดศูนย์
ว้าย
คือเราเรา เราเป็นคนที่แบบเจมพูดได้เลยว่าเจมเป็นหนึ่งใน
ฝรั่งจบละ
representative ได้เลยให้เห็นว่าคนมี tattoo มันไม่ได้แปลว่า you จะ not educated you จะแบบมาจากครอบครัวที่แบบไม่ได้รับการเลี้ยงดูดี
เออ
เยเบสเอามงมาเดี๋ยวนี้เลย
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เจมรู้สึกว่าสังคม
มงมาให้มันเดี๋ยวนี้เลยไม่ต้อง
เราจะต้องพยายามที่จะปรับเปลี่ยนแง่มุมนี้ แล้วก็วงการนางงามมันก็จะเป็นพื้นที่ที่น่าอยู่มากขึ้นสำหรับทุกคนค่ะ
เออ
เลิศ ลูกสาวยายขิงมันไม่แพ้แวดนะ
ไม่
อ่
เลิศ
ไม่ไม่เราไม่ตายมาอยู่แล้ว
านี่ลูกลูกน้องยายพูด โอเคทุกคนเป็นไงได้ความรู้ด้วยนะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไลฟ์กองไลฟ์แล้วไปดูในไลฟ์กองเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศอะไรมาให้ไป
ได้ค่ะ จอยจอยจอย ภาพรวม
ไปเป็นคลิปนะคะขอบคุณคุณน้องมากนะคะ
ขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณนะคะ
ค
เดี๋ยวเจอกันเดี๋
พี่สาว
่ะ
ยวเดี๋ยวเธอลงมาคุยฉันเอามาสัมภาษณ์อีก
เริ่มเริ่มเริ่มแม่
มา
มากินข้าวกินข้าว
คุณผู้ชมคะจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
คุณยังปิดไลฟ์
บ๊ายบายค่ะ